ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์หนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ติดตามปัญหาเรื่องของดินทรุดค่ะคุณผู้ชมเคยเจอกับปัญหาดินทรุดหรือเปล่ากังวลใจหรือไม่อย่างไรส่ง SMS มาคุยกันได้นะคะผ่านทางหมายเลข 4155555 ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูปัญหาดินทรุดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองกันก่อนนะคะเกิดดินทรุดจนทำให้บ้านเรือนนับ10หลังคาเรือนได้รับผลกระทบแล้วก็เกิดความเสียหายนะคะดินทรุดในครั้งนี้เกิดขึ้นที่หมู่3ตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรก่อนหน้านี้ชาวบ้านสันนิษฐานถึงสาเหตุกันไปหลายต่อหลายเรื่องนะคะวันนี้คุณภาสพลโตเหาบุตรก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณภาสพลเลยค่ะเชิญค่ะ
ผมลงมาตรวจสอบพื้นที่ดินทรุดนะครับ แล้วก็ทำให้บ้านนั้นได้รับความเสียหาย ต้องบอกว่าสภาพความเสียหายนั้นน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ทั้งหลังเลยนะฮะปกติแล้วพื้นของบ้านนี่จะสูงอยู่กับพื้นบ้านหลังนี้นะครับ ประมาณ1 ศอกนะครับ หลังจากที่ดินได้ทรุดตัวลงมานะครับ บ้านหลังนี้ทั้งหลังนะครับร่วงลงมาอย่างที่เห็นนี่นะฮะแน่นอนครับเจ้าของบ้านบอกว่าหลังนี้นะครับ เสาเข็มนั้นเป็นเข็มไม้ ส่วนหลังนี้เป็นเข็มคอนกรีตนะครับ ในขณะที่ดินทรุดนั้นก็มีการสั่นไหวนิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับความเสียหาย ตรงนี้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไร แล้วก็แนวทางในการแก้ไขนั้นที่ถูกต้องควรทำอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกับผมครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับ บ้านที่ได้รับความเสียหายจากพื้นดินทรุดทั้งหมดรวม 14 หลังคาเรือน ความเสียหายมากน้อยขึ้นอยู่กับแนวเลื่อนของพื้นดินนำมาสู่รอยร้าว จนทำให้ชาวบ้านเริ่มวิตกกังวลว่ารอยร้าวอาจลุกลามกระชับพื้นที่อย่างต่อเนื่อง แล้วนำมาสู่ความเสียหายของบ้านทั้งหลัง จากวันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ยังหาสาเหตุเพื่อจะหาทางป้องกัน ยังไม่มีคำตอบของเหตุการณ์นี้ วันนี้ผมและเลขาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ได้ลงตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมด เพื่อหาคำตอบให้กับชาวบ้าน และเสนอแนวทางป้องกันพื้นดินทรุด
อาจารย์ครับขยายความนิดนึงว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมมันถึงมีรอยร้าวทำไมดินต้องไหลน้ำลดลงต้องเกิดปัญหาแบบนี้
ปกติแล้วเนี่ยดินที่อยู่ริมแม่น้ำ เวลาน้ำขึ้นมาน้ำเนี่ยจะไหลเข้ามาในช่องว่างของดินคำว่าช่องว่างเนี่ยจริงๆในทางหลักทางวิศวกรรมเนี่ยมันคือโพรงดินแต่เป็นโพรงเล็กๆไม่ใช่โพรงใหญ่ๆนะครับเป็นโพรงเล็กๆน้ำไหลซึมเข้าไปได้ดินเหนียวเนี่ยโพรงจะเล็กมากถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นทรายนี่น้อยมากเขาเรียกว่าโพรงดินที่มีน้ำเข้าไปได้แต่พอน้ำเสมอกันเรียบร้อยเขาก็จะไม่ขยับซ้ายขยับขวาดินก็จะถูกดันไว้ด้วยแรงดันน้ำพอน้ำลดลงน้ำในดินเนี่ยพยายามจะไหลตาม การไหลตามเนี่ยครับก่อให้เกิดแรงขยับตัวทำให้ดินขยับตัวมีดินมีการเคลื่อนตัวพอดินเคลื่อนตัวได้ง่ายที่สุดก็ไหลลงแม่น้ำโดยเฉพาะถ้าดินตรงนั้นมีความต่างระดับในแนวดิ่งสูง หมายถึงริมตลิ่งเทียบกับท้องน้ำหรือริมชายน้ำเนี่ยมีความต่างระดับในแนวดิ่งเนี่ยสูงมากจากเดิมเคยมีน้ำยันอยู่เนี่ยแล้วต่างกันแค่3 เมตรพอน้ำลดลงเป็น7 เมตรเงี้ยโอกาสที่ดินจะเลื่อนไหลสูงมากเพราะเขาจะต้องปรับสมดุลเขาตั้ง เป็นแนวดิ่งเฉยๆไม่ได้ดินเนี่ยจะไม่เกาะตัวอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะปรับไปเรื่อยการปรับของเขาจะสังเกตได้ว่าจะเกิดรอยแยกที่ผิวดินก่อนเกิดรอยแยกนั่นนะแสดงว่าดินส่วนมวลนั้นเนี่ยกำลังจะเคลื่อนพอเขาปรับแล้วเขามีความคิดว่ามันยังไม่สมดุลเขาก็จะปรับด้วยตัวของเขาเองใหม่ขยับเป็นอีกรอยหนึ่งเราจะสังเกตว่ารอยแยกพวกนี้จะเกิดทีละรอยแรกมีรอยที่2มีรอยที่3แต่วิธีการที่จะสังเกตสำหรับความปลอดภัยประชาชนก็คือเมื่อเกิดรอยแยกตรงบริเวณไหนอย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดแล้วถ้ามุฟของได้จากตรงบริเวณต้องมุฟก่อนอันนี้เพื่อความปลอดภัยแต่ข้อสังเกตอันถัดมาก็คือว่าถ้ารอยแยกตรงนั้น เดิมเคยห่างกัน50 เซนมาห่างกันน้อยลงน้อยลงตามลำดับแสดงว่าเขาเริ่มเข้าสู่สมดุล เว้นแต่ว่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมเช่น เราฝนตกทำให้ชุ่มก็อาจจะขยับอีกนะครับรอยแยกที่บ่งบอกว่าตรงบริเวณนี้คือใกล้จะหยุดหรือยังมีให้เห็นนะครับว่าใกล้จะหยุดแล้วแต่ว่าดินตรงส่วนที่แยกไปแล้วขอให้เข้าใจว่ามันเป็นดินที่คนละส่วนแล้วเขาจะยุบไปเรื่อยเมื่อวานเห็นว่ามันยุบน้อยวันนี้จะเห็นยุบมากขึ้นพรุ่งนี้ก็เห็นยุบมากกว่าเดิมแต่เป็นดินก้อนเดิม แต่ถ้าเกิดรอยแยกมันเกิดเข้าไปในแผ่นดินมากๆเข้าเรื่อยๆแสดงว่าเขายังไม่สมดุลก็จะปรับไปเรื่อยอย่างนี้
นั้นต้องบอกว่ามันเป็นแค่ห้วงเวลาหนึ่ง
ใช่ครับเป็นช่วงเวลาใช่ครับใช่ครับแล้วด้วยเหตุอย่างนี้ถ้าเรามองวิเคราะห์ให้เห็นสาเหตุอย่างนี้การแก้ไขก็จะถูกทางยกตัวอย่างเช่นเรารู้ว่ามวลดินก้อนนี้กว้างประมาณสัก
ที่จะต้องเกิดแบบนี้
7-8 เมตร ตั้ง5 เมตรถึง7 เมตรในบางพื้นที่แต่กำลังไหลทั้งมวลลงไปอยู่ๆเราไปเอาเข็มชีทพายไปตอกไว้ที่ปลายถามว่าอยู่ไหมไม่เกี่ยวเลยมันไม่อยู่แน่ๆเพราะมันไปแล้วนี่ วิธีการที่จะไม่ให้มวลดินก้อนนี้ เคลื่อนต่อก็จะต้องมีการตอกเข็มเป็นขั้นบันไดเพื่อเย็บให้ดินก้อนนี้แนบกับดินที่อยู่ข้างล่างที่มันไม่เคลื่อน
ขั้นบันไดมาตอกเข็ม
เป็นขั้นบันไดไล่ขึ้น
ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมา
แนวหนึ่งอยู่ล่างสุดอีกแนวหนึ่งไล่ขึ้นมาอันนี้เป็นการแก้แบบที่ตรงที่สุดนะฮะกับเรื่องของการไหลดินแต่ยังไงก็แล้วแต่
ครับ
ต้องระวังเรื่องหนึ่งการถมดินจะต้องไม่มาเพิ่มน้ำหนักเช่นไม่เอารถแบ็คโฮไม่มีการกลบดินเห็นอย่างนี้เอาดินมาถมยิ่งไปกันใหญ่นะครับไม่ได้เลย
ไม่ได้ เป็น วิธีการที่ผิด
ผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับแค่มวลดินก้อนนี้อย่างเดียวมันก็หนักพอแล้วยังจะเอาดินมาถมมันอีกเนี่ยก็จบเลยมันก็ไปอีกสุดท้ายเขาก็ปรับสมดุลอีกบ้านที่อยู่ใกล้ๆก็เลยเอียงหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นจะต้องแก้อย่างนี้ไล่เป็น step ขึ้นมา
ส่วนแนวรอยร้าวจะมีเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่สภาวะฝนตกก็มีผลเช่นกัน สิ่งที่ชาวบ้านต้องปฏิบัติ ต้องคอยตรวจสอบรอยร้าวที่เกิดขึ้นใหม่ และไม่ควรนำตัวเองเข้าไปสู่ในจุดเสี่ยง ถ้าคิดว่าไม่ปลอดภัย ให้ย้ายทั้งคนทั้งของออกจากพื้นที่ทันทีอเนกพลพิโยถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร ฮาร์ดคอข่าว รายงานครับ
น่ากลัว
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดแผ่นดินทรุดได้บ้างแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรค่ะ
สนับสนุนโดยสลากออมทรัพย์ทวีสินของธกส.
กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ไว้ใจใครไม่ได้ ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ กล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
พ่อสอนผมว่า ทุกคนต้องเลือกทางของตัวเอง บางครั้ง ต้องกล้าที่จะเปลี่ยน ตอนผมขายธุรกิจนม แล้วเริ่มธุรกิจท่องเที่ยว ใครก็ว่าผมบ้า แต่ผมเชื่อ ในสิ่งที่คนอื่นไม่เชื่อ เพราะชีวิตผม ไม่ต้องพึ่งโชค วันนี้ถึงมีทางของตัวเอง แต่ผม ยังไปได้อีก
Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง 7 กรกฎาคมนี้
การทำผลิตภัณฑ์อาหารโอท็อปเป็นอีกอาชีพหนึ่งของผมอย.เขามีเกณฑ์มาตรฐาน ผมทำตามแล้วครับ
แค่สถานที่และอุปกรณ์การผลิตต้องสะอาด ป้องกันสัตว์และแมลงรวมทั้งการปนเปื้อน การผลิตต้องฆ่าเชื้ออย่างเพียงพอ มีสุขาภิบาลที่ดีและทำความสะอาดสม่ำเสมอ พนักงานต้องมีสุขภาพดี แต่งกายสะอาด
เห็นไหมผมได้เลขอย.ด้วย คนซื้อเห็นเขาก็อุ่นใจ
GMP ขั้นพื้นฐานเพื่อการผลิตอาหารที่ปลอดภัย ก้าวไกลสู่ครัวโลก
ทำเถอะมีแต่ได้กับได้ ผู้บริโภคก็ปลอดภัย เราก็ขายได้
ไม่จบ ตัวอะไร
ไว้ใจใครไม่ได้ ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ อุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือ โดยเทคโนโลยีจากเรา กล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
คนอย่างผมทำอะไรต้องพิสูจน์ได้ฮาร์ดี้เบเนคอลผมพิสูจน์แล้ว ขอแนะนำเครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูปและกาแฟเบเนคอลผสมเพนสตานอลเอสเตอร์ คุณก็พิสูจน์ได้
มอบโอกาสที่คุณเคยได้รับ มอบอนาคตให้กับน้องๆรุ่นต่อไป เพียงคุณชำระหนี้คืนกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาก่อน 5 กรกฎาคมนี้ เพราะการมอบโอกาสทางการศึกษา คือการมอบอนาคตดีๆสำหรับทุกๆคนที่ได้รับ กยศ.ให้โอกาสให้อนาคต
การเสียวฟันจะเป็นหายหายถ้าเราไม่ทำอะไรการเสียวฟันจะกลับมาอีกค่ะ ดิฉันแนะนำเซนโซไดน์ใหม่ค่ะเพราะช่วยลดเสียวฟันลดปกป้องต่อเนื่องทุกวันค่ะเราเสียวฟันเพราะว่าท่อเล็กๆเปิดพอเราทานร้อนหรือเย็นความเย็นจะเข้าไปในท่อเนื้อฟันไปกระตุ้นเส้นประสาททำให้เราเสียวฟันค่ะส่วนผสมของเซนโซไดน์ใหม่นะคะเข้าไปทำงานในเนื้อฟันไปช่วยลดเสียวฟันแป๊บๆทิดๆได้ยาวนานคนที่เสียวฟันน่าจะมีความสุขทานอาหารที่ชอบค่ะไม่ต้องหลีกเลี่ยงเลยค่ะ
พินิจรัตนโกสินทร์ตอน วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโท สร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เดิมเรียกว่าวัดสามจีน พระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธทศพลญาณ เป็นพระประธานที่พระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือหลวงพ่อทองคำ พระพุทธรูปทองคำสมัยสุโขทัย และเป็นพระพุทธรูปทองคำที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก เป็นที่เคารพสักการะของทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ในพระมหามณฑปยังมีส่วนจัดแสดงนิทรรศการ ประวัติของหลวงพ่อทองคำ และประวัติศาสตร์ของเยาวราชตั้งแต่อดีตให้ได้ชมอีกด้วย
กลับมา5ข้อข่าวช่วงนี้นะคะยังคงติดตามปัญหาเรื่องของดินทรุดไม่ว่าจะเป็นตลิ่งริมแม่น้ำทรุดถนนทรุดหรือว่าแผ่นดินทรุดนะคะสาเหตุเกิดได้2ปัจจัยค่ะทั้งจากธรรมชาติแล้วก็เกิดจากฝีมือของมนุษย์นะคะ5ข้อข่าววันนี้จะย้อนกลับไปดูสาเหตุของปัญหาดินทรุดที่เกิดขึ้นรวมไปถึงแนวโน้มของอนาคตในข้างหน้านะคะว่าปัญหานี้ในอนาคตจะเกิดขึ้นอย่างไรได้บ้างเราไปดูปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะคะหลังจากผ่านพ้นน้ำท่วมใหญ่ในช่วงปลายปี 2554 ที่ผ่านมาปัญหาที่ตามมาตั้งแต่ต้นปีนี้ก็คือตลิ่งริมแม่น้ำสายต่างๆทรุดตัวลงไปในแม่น้ำบางกรณีถึงกับพาบ้านเรือนประชาชนลงไปจมอยู่ในแม่น้ำก็มีนะคะส่วนถนนเลียบคลองสายต่างๆก็มีการทรุดตัวลงไปจนเป็นอันตรายต่อการใช้รถใช้ถนนสาเหตุหลักๆคาดว่าเป็นผลกระทบจากน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ช่วงต้นปีสภาพอากาศร้อนจัดด้วยนะคะระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองลดระดับลงจนดินไม่อุ้มน้ำประกอบกับปริมาณใช้น้ำในพื้นที่การเกษตรที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ดินริมตลิ่งเกิดการทรุดตัวและเมื่อเริ่มเข้าฤดูฝนเขื่อนหลายแห่งได้ทยอยปล่อยน้ำออกมาเพื่อลดปริมาณการกักเก็บจนรองรับน้ำจากฤดูมรสุมอย่างกรณีของแม่น้ำน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอ่างทองที่แห้งขอดมานานเมื่อเขื่อนระบายน้ำเร็วระดับน้ำสูงขึ้นมากดินแนวตลิ่งปรับตัวไม่ทันก็เกิดการพังทลายลงในแม่น้ำเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนปัญหาการทรุดตัวของถนนในกรุงเทพมหานครที่เป็นข่าวครึกโครมเมื่อไม่นานมานี้ เรื่องนี้มองสาเหตุได้ไม่ยากค่ะ ว่าเกิดจากฝีมือของมนุษย์ เพราะแต่ละจุดที่เกิดเหตุเป็นถนนที่สร้างมานาน เบื้องล่างมีระบบสาธารณูปโภค โดยเฉพาะท่อน้ำประปาที่มีอายุยาวนานหลายสิบปี ขาดการบำรุงรักษา เมื่อเกิดการรั่วซึม น้ำก็จะไปดันทรายทำให้เกิดช่องว่าง เมื่อน้ำหนักด้านบนมีมากกว่า ก็ทำให้ถนนทรุดตัวลงได้นะคะ ส่วนการทรุดตัวของแผ่นดินก็มีส่วนเช่นกัน เพราะยังมีการใช้น้ำบาดาลทำให้แผ่นดินทรุดตัวตลอดเวลาค่ะ สำหรับสถิติการเกิดการทรุดตัวของดินแต่ละปีของประเทศไทย มีการทรุดตัวดินค่อนข้างสูงนะคะ โดยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะทรุดตัวต่ำลงประมาณปีละ 10 เซนติเมตร จุดที่เสี่ยงเกิดการทรุดตัวสูงก็คือหัวหมาก ลาดพร้าว พระโขนง และบางนา โดยบริเวณที่มีการทรุดตัวจะเป็นดินอ่อน มีการก่อสร้างสาธารณูปโภคจำนวนมากนะคะ มีโพรง มีดินตะกอนปิดทับบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำใต้ดิน จะเห็นได้ว่าปัญหาการเกิดแผ่นดินทรุดตัว เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างช้าๆ แต่ปัญหาการเกิดแผ่นดินทรุดตัวด้วยฝีมือมนุษย์ น่ากลัวและรวดเร็วกว่า จำเป็นต้องเรียนรู้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะนี้ขึ้นอีกนะคะ เจาะลึกเพิ่มเติมนะคะสำหรับสาเหตุของปัญหาดินทรุด และร่วมกันหาแนวทางป้องกันปัญหานี้นะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้คุยกับศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ จารุพงษ์สกุล หัวหน้าหน่วยศึกษาพิบัติภัยและข้อสนเทศเชิงพื้นที่ คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตอนนี้อาจารย์ธนวัฒน์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ อาจารย์ธนวัฒน์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเขมสรครับ
อาจารย์คะจากมีรายงานข่าวบ่อยครั้งนะคะ เรื่องของดินทรุดตัวแผ่นดินทรุดทำให้ตอนนี้ประชาชนกังวลใจนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เคยเจอกับปัญหาน้ำท่วม พื้นที่ริมตลิ่งริมแม่น้ำตรงนี้มีพื้นที่ไหนที่ถือเป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดปัญหาดินทรุดได้บ้างคะอาจารย์คะ
ปกตินะ แผ่นดินทรุดถ้าแผ่นดินทรุดที่เป็นข่าว ที่อ่างทองนะครับปกติเป็นเราพบว่าเราก็พบได้บ่อยนะครับนะอยู่มักจะเกิดในบริเวณที่อยู่ริมคลองหรือริมแม่น้ำ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะว่า ในช่วงที่ ตอนหน้าน้ำเนี่ยน้ำเต็มๆแล้วก็จะมีการลดของน้ำเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วเนี่ยเรามักจะมีปัญหา ดินทรุดนะฮะหมายก็ดินทรุดเป็นแผ่นเลยอย่างผมยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
อย่างแถวคลองรังสิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยถนนทั้งแนวเนี่ยพังเลย
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุเดียวกัน อันนี้คือการ ทรุดตัวของดินริมตลิ่งหรือริมแม่น้ำ
ค่ะ
การทรุดตัวของแผ่นดินอีกประเภทหนึ่งก็คือการทรุดตัวที่เกิดจากการที่เราสูบน้ำบาดาลผลกระทบของการสูบน้ำบาดาล ตรงนี้เราพบว่าแผ่นดินทรุดที่เกิดจากอันนี้ เกิดมานานแล้วเกิดตั้งแต่ปี 2526 นะฮะ ตอนนั้นอัตราการทรุดเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยโดยเฉพาะหัวหมากเนี่ยประมาณสัก10มากกว่า10เซน
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก5เซน แต่ตอนนี้หลังจากที่มีการควบคุมน้ำบาดาลเนี่ยอัตราการทรุดดีขึ้นตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก2เซนถึง4เซน แล้วก็บริเวณซึ่งหมายความว่าที่เคยทรุดมากๆตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก1 เซนถึง3 เซน นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
โซนของการทรุดที่เกิดจากการสูบน้ำบาดาลในกรุงเทพมหานครได้ย้ายไปอยู่ทางชานเมืองแถวปทุมธานี
ค่ะ
นะครับแล้วก็รอบนอกแถว มหาชัย นะครับอันนั้นปัจจุบันเรามีอัตราการทรุดที่เยอะหน่อยประมาณสัก4
ค่ะ
เซน
ค่ะ พื้นที่ที่มีอัตราการทรุดตัวของดินค่อนข้างเยอะแบบนี้ควรจะมีการป้องกันหรือว่าเตรียมตัวยังไงดีคะอาจารย์คะ
ป้องกันเนี่ยนะฮะผมคิดว่า วิธีง่ายที่สุดก็คือเลิกใช้น้ำบาดาลการทรุดตัวก็จะน้อยลงนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผลรวมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดการทรุดจริงๆเนี่ย เบื้องต้นก็คืออย่างง่ายที่สุดก็คือเราก็ถมดินเข้าไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยก หมายความว่ายกพื้นดินให้สูงขึ้นก็จะเป็นมาตรการซึ่งหมายความว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ระยะยาวๆเนี่ยภาครัฐจะต้องหยุดการใช้น้ำบาดาลนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ แบบนี้ก็มองว่าสาเหตุการทรุดตัวของดินก็มีทั้งสองอย่างทั้งจากธรรมชาติด้วยจากฝีมือมนุษย์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับครับครับ
แบบนี้อันไหนอันตรายน่ากลัวกันคะอาจารย์
ก็จริงๆอันตรายก็คือแบบประเภทแรกนะครับที่หมายความว่าน้ำมีการลดตัวอย่างรวดเร็วตัวนี้ก็มีการ ทรุดตัวของถนนของอะไรแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าบ้านเราไม่ได้อยู่บริเวณนั้นนะใกล้ๆตลิ่งหรือใกล้ๆตลิ่งริมแม่น้ำเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่การทรุดตัวอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นข่าวในสักเดือนที่แล้วเนี่ยที่เมืองกาญจังหวัดกาญจนบุรีที่โรงเรียนนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นเกิดจากการทรุดอีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่ามันเกี่ยวพันกับน้ำบาดาลใต้ดินที่
ค่ะ
ชั้นหินจะเป็น เราเรียกว่าหินปูน ข้างล่างนี่มีการละลายเป็นโพรงวันดีคืนดีเนี่ยโพรงนั้นเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวก็จะมีการถล่มมาก็เหมือนกับที่กัวเตมาลา
ค่ะ ค่ะ
ที่มีการทรุดตัวของบริเวณสี่แยก ลักษณะก็จะเป็นอย่างนั้นอันนั้นแบบที่สามเนี่ยจะอันตรายเพราะว่าบางทีเราไปสร้างบ้านอยู่ในบริเวณซึ่งเป็นโพรงข้างล่างเราไม่รู้ วันดีคืนดีเนี่ยถล่มลงไปก็มี
ค่ะ
อันนั้นจะต้องมีการสำรวจในทางวิทยาศาสตร์ก็คือใช้เครื่องไม้เครื่องมือถึงจะรู้ครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างที่อาจารย์ธนวัฒน์แนะนำนะคะว่าควรที่จะเลิกใช้น้ำบาดาลถ้าเลิกใช้จริงๆจะสามารถป้องกันเรื่องของดินทรุดได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ปกติถ้าเราหยุดการใช้น้ำบาดาลเนี่ย แผ่นดินทรุดก็จะค่อยๆค่อยๆคลายตัว จนถึง อย่างบางบริเวณเนี่ยอย่างผมว่าผมยกตัวอย่างนะครับ ปัญหาเรื่องแผ่นดินทรุดที่เกิดจากการสูบน้ำบาดาลไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว
ค่ะ
เราพบว่าทุกประเทศโดยเฉพาะประเทศที่มีเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นเซี่ยงไฮ้ โตเกียวจาการ์ตาหรือแม้กระทั่งโฮจิมินห์เนี่ยมีปัญหาแผ่นดินทรุดเหมือนกัน ผมยกตัวอย่างเช่นโอซาก้านี่ก็มีการอัตราการทรุดเนี่ยพอๆกับเราในอดีต
ค่ะ
แต่หลังจากที่เขาหยุดน้ำบาดาลหรือว่าบางที่เนี่ยมีการเติมน้ำบาดาลลงไปด้วยซ้ำ
ค่ะ
อัตราการทรุดก็จะหยุด แล้วก็จะคืนสู่สภาพปกติครับ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากการเลิกใช้น้ำบาดาลนะคะที่เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอแนะของอาจารย์มีวิธีการอื่นๆที่ประชาชนสามารถช่วยเหลือร่วมมือกันป้องกันเบื้องต้นได้ไหมคะอาจารย์คะ
ขึ้นอยู่กับประเภทครับถ้าอย่างประเภทที่หนึ่งเนี่ย ที่หมายความว่ามีการทรุดตัวของถนนหรือว่าบ้านเนี่ยอันนั้นเราจะต้องมีการควบคุมระดับน้ำในแม่น้ำหรือควบคุมระดับน้ำในคลอง
ค่ะ
นะครับไม่ให้ลดลงไปเร็วเพราะว่า เราพบว่าในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยชั้นดินจะเป็นชั้นดินที่เราเรียกว่าดินทะเล
ค่ะ
ดินทะเลเนี่ยเวลาถ้าเกิดน้ำมีการเขาเรียกอะไร ลดตัวอย่างรวดเร็วเนี่ย เขาแห้งพอแห้งปุ๊บเนี่ยจะมีการขยายตัวตรงนี้ก็เกิดรอยแตกขึ้น นะอันนี้ก็ง่ายๆที่สุดก็คือรักษาระดับน้ำ
ค่ะ
ส่วนประเภทที่สองนะฮะที่เกิดจากกรุงเทพมหานครที่มีการทรุดในการสูบน้ำบาดาลนี่
ค่ะ
วิธีเดียวก็คือการลดการใช้น้ำบาดาลก็จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นการแก้ไขปัญหาที่มันก็ปลายเหตุนี่ก็ มีการทรุดก็มีการถมดินเกิดขึ้นอันนั้นก็เป็นการแก้แต่ถ้าเป็นประเภทที่สามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่เกิดจากการที่หมายความว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่าซิงโฮหลุมยุบนะฮะตรงนั้นเนี่ยต้องระวังโดยเฉพาะบางที่อย่างผมยกตัวอย่างเช่นสตูลหรือจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
นะหลายๆพื้นที่ที่ข้างล่างมีหินปูนเนี่ย ปกติหินปูนมักจะมีโพรงข้างล่างต้องระวังต้องมีการตรวจสอบโดยนักวิชาการว่าข้างล่างมีโพรงไหมบ้านเรามีโพรงอยู่ข้างล่างไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการที่จะช่วยลด ความเสี่ยงของการถล่มของดินได้ครับ
ค่ะและอย่างที่อาจารย์ธนวัฒน์ได้เรียนมานะคะว่าการยุบตัวของดินมีหลายประเภทมีประเภทไหนไหมคะที่ถือว่าการยุบตัวของดินถือว่าเป็นสัญญาณเตือนสัญญาณบอกเหตุว่าอาจจะเกิดภัยพิบัติอื่นๆที่มันร้ายแรงมากยิ่งขึ้นเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์คะ
ส่วนใหญ่ทั้งสามประเภทนี้ไม่ได้มีความก็เรียกอะไรผูกพันกับเรื่องว่าเป็นตัวบอกเหตุว่าจะเกิดพิบัติภัยตัวใหญ่
ค่ะ
หรือบางครั้งเนี่ยคนกลัวยกตัวอย่างเช่นที่เกิดแผ่นดินถล่มที่เมืองกาญจนบุรี นะครับหรือแม้กระทั่งเกิดรอยแยกรอยอะไรเงี้ยนะฮะคนกลัวกันจริงๆไม่เกี่ยวกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ค่ะแบบนี้หลักๆที่ประชาชนเป็นห่วงตอนนี้นะคะบ้านใครที่เจอน้ำท่วมเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหรือพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่รองรับน้ำน้ำท่วมบ่อยๆตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินทรุดได้มากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
ต้องอยู่ริมคลองนะครับอย่างเท่าที่ผมทราบข่าวที่อ่างทองเนี่ยอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณสัก10
ค่ะ
เมตร14 เมตรนะฮะ
ค่ะ
ต้องอยู่ในรัศมีที่ไม่เกิน50 เมตรนะ
ค่ะ
ถ้าบ้านใคร ที่อยู่ในริมคลองในรัศมี 50 เมตรมีโอกาสเสี่ยง ถ้าเกิดเราพบว่ามีระดับน้ำในแม่น้ำ หรือระดับน้ำในคลองมีการลดอย่างรวดเร็ว นะครับ อันนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดการทรุดหรือการแตกแยกเกิดขึ้นครับ
ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากอาจารย์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงนี้กับเรื่องราวของพลังงานค่ะกับการเพิ่มขีดความสามารถในการจัดการพลังงานให้เพียงพอนะคะเพื่อรองรับปริมาณการใช้ในประเทศโดยเฉพาะก๊าซ LPG แล้วกลับมาพบกับฮาร์ดคอข่าวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายนะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแพลนสตานอลตราฮาร์ตี้เบเนคอล
สนับสนุนโดยสลากออมทรัพย์ทวีสินของธกส.
การดำเนินงานในการปรับโครงสร้างพลังงานยังมีประเด็นสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการคือการเพิ่มขีดความสามารถในการจัดการพลังงานให้เพียงพอที่จะรองรับปริมาณการใช้ในประเทศโดยเฉพาะ LPG ที่มีปริมาณการใช้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันมากกว่ากำลังการนำเข้าของคลังจนต้องมีการลอยเรือเพื่อขน LPG ลงซึ่งนอกจากจะมีต้นทุนที่สูงแล้วยังสามารถขนย้ายได้ในปริมาณที่จำกัดเนื่องจากขนาดเรือที่เล็กซึ่งข้อจำกัดดังกล่าวทำให้การนำเข้าไม่สามารถทำได้เต็มที่และอาจก่อให้เกิดการขาดแคลน LPG ได้ในอนาคต ดังนั้นเพื่อให้การจัดการพลังงาน ให้มีปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการในประเทศ จึงมีความจำเป็นที่ต้องเพิ่มศักยภาพของระบบคลัง และท่าเรือนำเข้า ระบบคลังจ่ายก๊าซ และระบบคลังภูมิภาค ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา กพช.ได้พิจารณาและเห็นชอบในหลักเกณฑ์ การคำนวณผลตอบแทนการลงทุน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการนำเข้า การจ่าย และระบบขนส่ง LPG โดยโครงการแบ่งออกเป็น2ระยะ คือ ระยะที่ 1 การขยายระบบคลังและท่าเรือนำเข้าที่เขาบ่อยา จะมีกำลังการนำเข้าก๊าซสูงสุด 250,000 ตันต่อเดือน และการขยายระบบคลังจ่ายก๊าซบ้านโลงโป๊ะ จะทำให้สามารถจ่าย LPG ได้ 276,000 ตันต่อเดือน ส่วนระยะที่ 2 ของการก่อสร้างคลัง และท่าเรือนำเข้าแห่งใหม่ มีกำลังการนำเข้าก๊าซสูงสุด 250,000 ตันต่อเดือน การเพิ่มความสามารถในการนำเข้าเพื่อรองรับปริมาณการใช้ LPG ในอนาคตครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการพลังงานให้เพียงพอกับความต้องการของประเทศแต่สิ่งที่คนไทยทุกคนต้องตระหนักก็คือการรู้จักใช้พลังงานอย่างประหยัดเพื่อให้การบริหารจัดการพลังงานในประเทศเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ของแต่งบ้านสวยๆเพียบเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาสุดคุ้ม มางานเดียวคุ้มจริงๆค่ะ
อย่าพลาด Thailand Best Shopping Fair 7-15 กรกฎาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
มอบโอกาสที่คุณเคยได้รับ มอบอนาคตให้กับน้องๆรุ่นต่อไป เพียงคุณชำระหนี้คืนกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาก่อน 5 กรกฎาคมนี้ เพราะการมอบโอกาสทางการศึกษาคือการมอบอนาคตดีๆสำหรับทุกๆคนที่ได้รับ กยศ.ให้โอกาสให้อนาคต
หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะวันนี้จะลากันไปที่ภาพของคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยออกมาแฉบ่อนกลางกรุงอีกแล้วนะคะลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุก SMS ค่ะสวัสดีค่ะ
พอเมื่อเช้าแล้วเข้ามาถูกล็อกหมด ผมเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะที่เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าประชาชนผมไม่เห็นประชาชนนะฮะผมเห็นแต่นักเลงบ่อน ตรงนี้ประชาชนเหรอครับ ผู้ที่ออกข่าวเนี่ยที่เขียนข่าวกรุณาเถอะครับ ท่านต้องกล้าบ้าง ผมเข้าใจว่าบ่อนพวกนี้มีอิทธิพลบ่อนพวกนี้มีสตางค์ เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูว่าบ่อนเนี้ยโยงใยถึงใคร แล้วผมไปเนี่ย ผมไปกับลูกน้อง2 คนนะครับ ผมกล้านะครับเพราะผมถือว่าผมจะลองดูสิครับว่าผมเป็นสสเนี่ย ผมมีหน้าที่ แล้วผมไม่อยากจะไปทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการเมือง เดี๋ยวอู่ตะเภาดีเดี๋ยวอู่ตะเภาไม่ดีคือเรื่องทุกเรื่องฝ่ายค้านมันไม่เห็นดีเห็นงามอยู่แล้วผมอยากเป็นฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์บ้าง ทำไมถึงบ่อนการพนันบ่อนการพนันเป็นแหล่งเริ่มต้นของอบายมุขทุกๆอย่างยาเสพ